ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกตอนสุดท้ายแล้วนะครับเสียงของเทียนหยุนดังอยู่ในแดนเทพบรรพกาลซึ่งมีภูเขาหิมะสีรุ้งอยู่ใจกลาง ร่างใหญ่ยักษ์ที่สร้างจากสายหมอกก็พุ่งเข้าหาวังหลินยังไม่พอใจและบ้าคลั่ง เขาไม่ยอมให้กลายเป็นแบบนี้เขารอคอยมานานมาก รอคอยวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่หลายครั้ง จนกระทั่งวันนี้ได้มาถึงแต่ไม่คิดว่าทุกอย่าง จะกลายเป็นแบบนี้ วังหลินหลอกลวงทุกคนแม้แต่เทียนหยุนที่รู้ทุกอย่างก็ยังไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝันของวังหลินแต่เป็น เต๋าของร่างอวตารมือสังหาร จิตใจเทียนหยุนเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีความรู้สึกแบบนี้มากพอทำให้เขาเกิดความบ้าคลั่งขึ้น เขาคือวิญญาณสมบัติของเข็มทิศ และเขาเห็นวังหลินมาที่นี่ ครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งยังหายไปทุกครั้งในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ จนกระทั่งถึงตอนที่เขาเห็นวังหลินเข้ามาทำลายเพื่อเปิดเข็มทิศด้วยตัวเอง และจากนั้นก็หายตัวไป ทำให้ตัวเทียนหยุนออกมาได้และในตอนนั้นเขาก็หัวเราะด้วยความยินดีเขาไม่รู้ว่าต้นกำเนิดของตัวเองในความทรงจำที่เขาตื่นขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อนเขาก็เป็นจิตวิญญาณสมบัติของเข็มทิศไร้ขอบเขตไปแล้ว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนสร้างเข็มทิศขึ้นมา เขาไม่มีความทรงจำ และสับสนอยู่นานจนกระทั่งได้เห็นวังหลินยืมเข็มทิศ เขาเห็นวังหลินเข้าไปในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนตัวเขาเองได้รับการปลดปล่อย พอเขาได้รับการปลดปล่อย จึงเต็มไปด้วยความรู้สึกมีความสุขอย่างพูดไม่ออก เขาเหมือนกำลังเป็นอิสระและไม่ต้องการอยู่ในเข็มทิศเหมือนเป็นนักโทษอีกต่อไป นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาถึงต้องการครอบงำวังหลิน จากมุมมองของเขาทุกชีวิตบนแผ่นดินเซียนดาราจึงเป็นเรื่องโกหกและมีเพียงวังหลินที่เป็นความจริง จากการวิเคราะห์ของเขา เมื่อเขาครอบงำวังหลินได้สำเร็จ เขาก็จะมีระดับบ่มเพาะขั้นย่ำสวรรค์ได้รับอิสระอย่างแท้จริง เขาไม่สามารถโดนขังในเข็มทิศเพื่อเป็นจิตวิญญาณสมบัติได้อีกต่อไป แม้เขาจะรู้สึกว่านอกจากการเป็นจิตวิญญาณสมบัติเขายังเป็นองครักษ์ของเข็มทิศก็ตามทีแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรทุกอย่างที่เขาทำ ก็เพื่ออิสรภาพ เขากระทั่ง ได้ตัดสินใจว่า เมื่อได้รับอิสระและครอบงำวังหลินได้สำเร็จเขาจะออกไปตามหาต้นกำเนิดตัวเอง ตามหาคนที่ทำให้เขาเป็นจิตวิญญาณสมบัติจากมุมมองแบบนี้ หลังจากครอบงำร่างวังหลินได้สำเร็จ เข็มทิศไร้ขอบเขตก็จะกลายเป็นสมบัติของเขา เขาซึ่งเป็นจิตวิญญาณสมบัติอยู่แล้วจึงไม่มีใครรู้ความแข็งแกร่งของมันได้ดีกว่าเขาอีก นอกจากพลังของมัน ส่วนสำคัญสุดคือทำให้คนออกไปจากดินแดนฝืนชะตาปัตตภีได้ ส่วนต้นกำเนิดของเข็มทิศไร้ขอบเขต เขาผุดความคิดบางอย่างขึ้นมา แต่มันก็พร่าเลือน เขาไม่รู้ว่าใครสร้างมันขึ้นมา แล้วทำไมเขาถึงอยู่ข้างในได้ เขาเพียงแค่รู้ว่าเมื่อได้รับอิสระ เขาจะค้นหาคำตอบนั้น แต่ในยามนี้แผนทุกอย่างของเขากลับพังทลายเพราะคำพูดของวังหลิน เขาไม่มีความหวังเหลืออยู่แล้ว เขารู้สึกเพียงแต่ความสิ้นหวังและความโกรธกริ้ว พร้อมกับความหวาดกลัวและความไม่ยินยอม เทียนหยุนพุ่งก็ใส่วังหลินอย่างสุดกำลัง สายหมอกสีดำก็ส่งเสียงโหยหวน เพียงเข้าใกล้จึงได้เห็นวังหลิน ยิ้มออกมา วังหลินยกแขนขวาขึ้น สายหมอกสีดำกำลังเข้ามา และก็สะบัดเบาๆ ตอนที่ข้าเชี่ยวชาญวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ ข้าก็บรรลุขั้นย่ำสวรรค์ไปแล้ว วังหลินพูดขึ้น สายหมอกเบื้องหน้าเหมือนกำลังกลายเป็นไอ แล้วเริ่มแตกสลาย ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ วังหลิน ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ เทียนหยุนก็ร้องอย่างโหยหวน ควันที่เหลือควบแน่นกลายเป็นศีรษะขนาดยักษ์ ศีรษะนี้ดูแตกต่างจากเทียนหยุน โดยมีรูปลักษณ์ของชายวัยกลางคน ตรงกลางหน้าผากมีรูปดาวที่กำลังกระพริบ ข้างในรูปดาวนั้นมีร่างเงากระเรียนที่กำลังดิ้นรนอยู่ ทั้งหมดนี้กินเวลาเพียงพริบตาเดียวก่อนแตกสลาย ศีรษะของชายวัยกลางคนแตกสลาย ควันสีดำทุกอย่างเปลี่ยนกลายเป็นนกกระเรียนสีดำตัวยักษ์ เจ้ากระเรียนสีดำส่งเสียงกู่ร้อง พุ่งเข้าหาวังหลินอีกครั้ง ชั่ววินาทีที่เข้าใกล้ แววตาวังหลินเป็นประกาย เขาก้าวไปข้างหน้า ยกแขนขวาขึ้นมาคว้าจับคอเจ้ากระเรียน เจ้ากระเรียนพยายามดิ้นรนต่อไป ยิ่งมันส่งเสียงร้อง วังหลินยิ่งมีแววตาเป็นประกาย แขนขวาบีบแน่นขึ้นจนเกิดเสียงดังปัง ทำให้ทั้งแดนเทพบรรพกาลสั่นเทา และท้องฟ้าเกิดการพร่าเรือน นกกระเรียนสีดำแตกสลายอย่างสมบูรณ์ สัมผัสวิญญาณของเทียนหยุนตกอยู่ในความปั่นป่วน ตอนที่กระเรียนสีดำแตกสลาย นั่นคือสัมผัสวิญญาณสุดท้ายของเทียนหยุนที่กำลังพังทลาย เขาเหมือนจดจำอดีตบางอย่างได้ บางอย่างที่เขาคิดว่ามันไม่ได้อยู่ในความทรงจำ ดินแดนเต่ารุ่งอรุณ บ้านเกิดของข้า เทียนหยุนพึมพำกับสัมผัสวิญญาณที่แตกสลายไปอย่างสิ้นเชิง และเขาก็ตายอย่างสมบูรณ์ ร่างกระเรียนเปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำ ท่ามกลางควันสีดำนั้น มีควันสายหนึ่งที่เป็นสีเทา เขาเฝ้าดูควันสีเทาพุ่งเข้าหาสะพาน ซึ่งเชื่อมต่อกับท้องฟ้า เรือนหายไปในภาพมายาด้านหลังสะพาน ควันสีเทานี้ไม่ได้พากลิ่นอายเทียนหยุนไปด้วย วังหลินไม่ได้ประหลาดใจเราก็รู้อยู่แล้วถึงตัวตนของควันสีเทา เขาเพียงแค่มองและไม่สนใจ แขนขวายื่นออกไปคว้าจับควันสีดำ เพียงแค่คว้าจับควันสีดำจึงรวมตัวกันกลายเป็นก้อนขนาดเท่ากำปั้นในมือวังหลิน ก้อนควันไม่ได้เป็นสีดำแต่เป็นถึงเก้าสีดูงดงามอย่างยิ่ง แก่นสารแห่งดินแดนพอวังหลินมอง ดวงตาไม่ได้สงบอีกแล้ว แต่กลับตื่นเต้น เขาสะบัดมือซ้ายปรากฏโลงศพขึ้นมา ข้างในโลงศพมีสตรีผู้หนึ่งหลับไหลนางไม่ได้สวยงามไร้ที่ติแต่นางมีความอ่อนโยน ดวงตาหลับไม่ขยับเขยื้อน วานเอ๋อครั้งหนึ่งข้าพูดว่าถึงแม้สวรรค์อยากให้เจ้าตายข้าก็จะพาเจ้ากลับมาเขาสัมผัสใบหน้านางหยาดน้ำตาค่อยๆไหล ข้าทำสำเร็จแล้ววานเอ๋อหลังจากผ่านไปหลายพันปีข้าก็ทำสำเร็จ วังหลินมีใบหน้าอ่อนโยน ก่อนที่จะค่อยๆนำก้อนควันเก้าสีประทับกลางหน้าผากนาง เขาเฝ้ามองดูก้อนควันเข้าสู่ร่างกายของนางการเวลาคล้ายกับดำลงต่อไปชั่วนิรันดร์ แต่บนใบหน้าวังหลินกลับเผยสัญญาณแห่งความตึงเครียด เขากังวลอย่างยิ่ง เขาถึงกับกัดริมฝีปากของตัวเอง เขาค่อยๆลูบผมวานเอ๋อกลับมาได้แล้วกลับมาเถิดลืมตาของเจ้าลืมตาของเจ้าขึ้นมาและมองมาที่ข้าสิเรื่องราวที่เผชิญด้านนอกทะเลปีศาจดูเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตของทั้งคู่ที่จะไม่มีวันเลือนหายไม่มีวันละทิ้ง เสียงร้องขอความช่วยเหลือครั้งนั้นและสายตาตื่นตระหนกของนาง ทำให้วังหลินซ่อนตัวอยู่ใต้ดินได้สังเกตบางอย่าง จึงเงยหน้าขึ้นมา หากเขาไม่เงยหน้าขึ้นมาบางทีทุกอย่างคงไม่เหมือนเดิมในทะเลปีศาจตอนที่เขาลืมตาได้เห็นร่างที่อ่อนแอยืนอยู่ตรงทางเข้าถ้ำหัวใจเขาเริ่มสั่นเทาเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดว่าไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้าสังหารพวกมัน แต่เขารู้ว่าคำพูดเขาเป็นธรรมชาติมากร่างอรชรที่ใช้โลหิตตัวเองเพื่อจารึกค่ายกลมังกรเข้าไปในเกล็ด ใบหน้าเริ่มซีดทำให้วังลินเจ็บปวด แต่ในตอนนั้นเขากำลังถูกคนเกลียดชังไล่ล่าเข้าไปยังส่วนลึกของมหาสมุทรเขาได้แต่เฝ้าบอกตัวเองว่าลืมความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่นางได้ผ่านมา ฉากเหตุการณ์ในสำนักเมคา ยามเขาได้ยินเสียงพิณเห็นร่างอันโดดเดี่ยวในอาราม เขาจึงได้รู้ว่าเขาไม่อาจลืมเลือนไปได้แขนซ้ายคือเวรกรรมในทะเลปีศาจแขนขวาคือการบ่มเพาะหลายร้อยปี วานเอ๋อลืมตาเถิดตื่นได้แล้วและยังมีพิงเอ๋อด้วยนะเขาก็จะตื่นเช่นกันเจ้าจะต้องชอบเด็กคนนั้นแน่ วังหลินน้ำตาค่อยๆไหล กาลเวลาไม่ได้รอคอยข้าเจ้าเมื่อใดเจ้าจะพาข้าไป วานเอ๋อข้าวังหลินเราเป็นสามีภรรยากันให้ข้าพาเจ้าไปด้วยกัน วังหลินมองหลีมู่หวานพร้อมกับน้ำตาไหลเขารอคอยมาหลายพันปีเพื่อวันนี้ ความอบอุ่นในหมู่บ้านร่างที่เขาเห็นยามที่มองกลับไปฉากเหตุการณ์ในอดีตได้ฉายซ้ำในหัวใจเขา เขาไม่มีวันลืมเขาไม่ต้องการลืมและเขาไม่อยากลืม เขาเฝ้าดูหลีมู่หวานแก่ชรามีอายุมากขึ้นจนนางค่อยๆมาถึงจุดจบของชีวิตวินาทีที่นางหลับตาหัวใจเขาเจ็บปวดอย่างมาก เขาไม่ยอมให้หลีมู่หวานจากไปแบบนี้เขาต้องชิงนางกลับมาให้ได้ หลังจากพบความสูญเสียเขาคง ดึงมันกลับคืนมา แม้ว่า จะหมายความว่าเขาต้องเข้าไปแตะความทรงจำที่ปิดผนึกเอาไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าก้าวเดินเข้าสู่หนทางแห่งความโศกเศร้า แม้จะเป็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกไม่เสียใจเลย วานเอ๋อตื่นเถิดวานเอ๋อวังหลินมองสตรีที่หลับไหลพร้อมกับหยดน้ำตา ข้ายอมทำลายโลกทั้งใบเพียงเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้กลับมาถูกต้องข้ายอมหันหลังให้กับโลกเพียงเพื่อสวรรค์ไม่ขวางกั้นสายตาเจ้า ข้ายอมปัดเป่าความมืดมิดไร้สิ้นสุดเพื่อเปิดทางเพื่อให้เจ้าได้เจอทางกลับบ้านวานเอ๋อข้าเป็นสามีเจ้าข้าอยากให้เจ้าลืมตาและตื่นขึ้นมาวังหลินมองท้องฟ้านั้น เวลาผ่านไปสักพักแต่สตรีข้างในโลงศพก็ยังคงหลับตา ตัวเขาไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้ ไม่ต้องร้องไห้ วินาทีนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้น ฝ่ามืออบอุ่นค่อยๆยกขึ้น ร่างของร่างของวังหลินเริ่มสั่น ก้มหน้าเห็นเปลือกตาหลีมู่หวานกำลังสั่นเพลา นางลืมตาขึ้นมา ดวงตาคู่นั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้จะผ่านไปหลายพันปีความรู้สึกยังอ่อนโยนช่วยรักษาการบาดเจ็บในหัวใจของเขาณใจกลางแดนเทพบรรพกาลซึ่งเป็นดินแดนวงกลม ภูเขาหิมะสีรุ้งมีร่างสองร่างยืนอยู่บนนั้น ทั้งคู่คือวังหลินและหลีมู่หวาน ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้นสายตามองสะพานที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล และพูดคุยกันเบาๆวังหลินมองไปยังตาของหลีมู่หวานอย่างอ่อนโยนเขารอคอยวันนี้มานาน ตอนนี้ผ่านมาหลายพันปีในที่สุดก็สำเร็จ หิมะสีรุ้งที่ตกตอนนี้ ไม่ให้ความรู้สึกเศร้าหมองอีกต่อไปมันแตกต่างจากที่วังหลินเห็นในอารามบรรพชนอย่างสิ้นเชิงเรื่องมันยาววานเอ๋อเมื่อเราออกไปจากที่นี่เราจะหาที่ที่สงบจากนั้นข้าจะใช้เวลาเล่าเรื่องราวให้เจ้าฟังทุกเรื่องผิงเอ๋อกับภรรยาของเขาชิงยี่เจ้าจะรักทั้งสองคนอย่างแน่นอน รีมู่หวานก็พยักหน้านางมองบุรุษตรงหน้าเขาเหมือนเดิมเช่นเมื่อก่อนแต่ใบหน้ามีร่องรอยการผ่านกาลเวลาแฝงเอาไว้ นางพอนึกภาพออกว่าวังหลินต้องผ่านความยากลำบากแค่ไหน แลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่มีค่าแบบใดเพื่อปลุกนางขึ้นมา ตอนนี้ให้ข้าพาเจ้าไปย่ำสวรรค์ด้วยกัน ขณะวังหลินมองสะพานที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล สายตาเจิดจ้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตลอดหลายพันปีในสายตาเขาไม่มีความเศร้าโศกหลงเหลืออยู่อีกต่อไปวังหลินดึงแขนของรีมู่หวานกระชับร่างกายหลังจากตื่นขึ้นมาเขาไม่มีวันยอมปล่อยเขากลัวว่าเมื่อปล่อยไปอาจจะตามหานางไม่เจออีก ทั้งสองร่างก้าวไปบนสะพานย่ำสวรรค์ไปถึงปลายทางของสะพานที่เชื่อมต่อกับภาพมายา รีมู่หวานเองก็กอดแขนวังหลินไว้และไม่อยากปล่อยไปนางสัมผัสถึงความอบอุ่นจากแขน ที่ทำให้หัวใจนางรู้สึกอบอุ่นและสงบสุขมาตลอดหลายพันปี ร่างทั้งสองค่อยๆมาถึงปลายทางของสะพาน ขณะทั้งคู่กำลังก้าวไปวังหลินกลับหยุด และสะบัดมือ การทำเช่นนี้ทำให้ลำแสงสามสายนั้นเข้าไปหาพื้นดิน ลำแสงแรกคือเข็มทิศครึ่งส่วน มันลอยเข้าหาพื้นดินทำให้พื้นวงกลมเริ่มสั่นเทา ส่วนที่เป็นภาพมายาครึ่งส่วนกลายเป็นจริงขึ้นมา ล่องลึกของภูเขานับไม่ถ้วนเปล่งประกายหลังจากมันสมบูรณ์ก็เริ่มเปิดใช้งาน ลำแสงที่สองคือเข็มชี้ขนาดยักษ์มันตกลงไปประสานกับภูเขาหิมะสีรุ้งเข็มชี้กวาดผ่านทั่วบริเวณกลิ่นอายทรงพลังแผ่กระจายออกมาจากพื้นปฐพี ส่งไปทั่วทั้งโลกแห่งนี้ ลำแสงที่สามคือลูกปัดสีขาวลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า มันลอยอยู่ในโลกแห่งนี้เปล่งแสงเบาๆ การปรากฏตัวของมันทำให้สถานที่แห่งนี้ ที่เป็นเข็มทิศไร้ขอบเขตเกิดการสมบูรณ์ วังหลินพูดเบาๆว่าถอนคืน ชั่วจังหวะที่พื้นดินสั่นเทาและหดตัวเหลือไว้เพียงสายหมอกจำนวนมากต่อมาพื้นดินก็หายไป ภูเขาหิมะสีรุ้งก็หายไปทุกอย่างในโลกยกเว้นสะพานและหลีมู่หวานหายไปหมดทุกอย่างเลือนหายเข้าไปในเข็มทิศขนาดเท่าฝ่ามือ เข็มทิศลอยอยู่บนมือซ้ายของวังหลิน และหมุนอย่างต่อเนื่อง มันหดลงอีกครั้ง และสิ่งที่ปรากฏในมือคือลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าคือชิ้นส่วนสำคัญที่สุดของเข็มทิศไร้ขอบเขตและมันดูไม่แตกต่างกับตอนที่เข็มทิศสมบูรณ์เลยแม้แต่น้อย วังหลิน ก็ถือลูกปัดนั้นหันหลังกลับไปเขามองไม่เห็นท้องฟ้าและพื้นดินมีเพียงความว่างเปล่าในปลายสุดของความว่างเปล่าเขาได้เห็นร่างหนึ่ง นั่นก็คือกุยเต้า กุยเต้ามองทุกอย่างนี้ด้วยอาการตกใจ เขาเห็นสะพานแห่งเดียวที่อยู่ในมิติว่างแห่งนี้และร่างสองคนบนสะพาน นี่คือคำตอบ เขาเผยใบหน้าซับซ้อน วังหลินก็ยิ้มและสะบัดแขนขวาปรากฏวังวนขึ้นด้านหลังกุยเต้า ข้างในวังวนคือแผ่นดินเซียนดารา กุยเต้าคิดคู่หนึ่งก่อนโค้งคำนับให้กับวังหลินและจากไปหลังจากเขาไปแล้ววังหลินดึงหลีมู่หวานเข้ามาข้างกายซึ่งเห็นร่างนั้นเช่นกันแต่ไม่เอ่ยอะไรทั้งสองหันไปทางสุดของสะพาน และเรือนหายเข้าไปในภาพมายา หลังจากวังหลินไปถึงสะพานได้เปลี่ยนกลายเป็นละอองแสงและหายไปณสถานที่ที่เหมือนสวนแห่งสวรรค์ห่างออกไปไกลมีตำหนักแห่งหนึ่งซึ่งมีโต๊ะหินหนึ่งตัวและเก้าอี้สองตัวบนเก้าอี้หินมีคนคนหนึ่งนั่งหันหลังให้วังหลิน คนผู้นี้สวมชุดสีเทา เรือนผมสีเทาแต่วังหลินไม่สามารถเห็นรูปร่างได้ชัดเจน ด้านหลังคนผู้นี้มีอีกคนที่ยืนอยู่เหมือนคนรับใช้ วังหลินดึงหลีมู่หวานออกมาจากมิติว่างและมาถึงสถานที่คล้ายกับสวนแห่งนี้ พอวังหลินและหลีมู่หวานเข้ามาคนรับใช้จึงหันมามองวังหลินและยิ้ม วังหลินก็มองคนรับใช้คนรับใช้ผู้นี้ดูแก่เล็กน้อย และยังจำได้หลิงเทียนโห ทั้งใช่และไม่ใช่ข้า คนรับใช้ส่ายหน้าคนที่พูดขึ้นคือชายชุดเทาที่หันหลังให้กับวังหลิน ชายชุดเทาเอ่ยว่า นี่ต้องเป็นแม่นางหวัง ช่างคู่ควรต่อสหายเซียนหวังยิ่งนักหลีมู่หวานก็สงบนิ่งนางยืนข้างวังหลินและมองชายชุดเทา วังหลินก็มองชายชุดเทาและยิ้มเขาดึงหลีมู่หวานมาอยู่ตรงข้ามกับชายชราและสะบัดมือปรากฏภาพเงาทับซ้อนขึ้นบนเก้าอี้ที่เหลือเพื่อแยกออกมาสองตัวเขาและหลีมู่หวานก็นั่งลงบนโต๊ะระหว่างเขาและชายชุดเทาคือกระดานหมาก หมากสีขาวและดำกระจัดกระจายเห็นชัดว่าสถานการณ์ย่ำแย่ ร่างอวตารของเจ้าออกไปหลังจากเล่นได้ครึ่งทาง ข้ารอมาหลายปีในที่สุดเจ้าก็มาถึง เรามาต่อกันเถิดชายชุดเทายิ้ม เจ้าก็คือองครักษ์หรือ วังหลินมองกระดานนั้นชายชุดเทาเอ่ยว่าใช่แล้วและเหมือนกับเจ้าเทียนหยุนคือจิตวิญญาณสมบัติข้าทิ้งสัมผัสวิญญาณส่วนหนึ่งไว้กับเขาและนั่นคือเทียนหยุนชุดเทาที่เจ้าเห็น ชายชุดเทามีหน้าตาเหมือนกับเทียนหยุนไม่มีผิดแต่ความรู้สึกที่เขาเปล่งออกมาต่างออกไปเหมือนที่เขาพูดไว้เขาคือเทียนหยุนชุดเทา ก็เหมือนกับดินแดนสีรุ้งซึ่งเดิมทีถูกสร้างจากร่างอวตารของเจ้า ต่อมาก็ถูกจิตวิญญาณสมบัติค้นพบและถูกใช้งาน ข้ามีความอยากรู้อยากเห็นมากเช่นกันแต่ตอนนี้ข้าเห็นว่าวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับเจ้าไปแล้ว การเลียนแบบลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ในดินแดนสีรุ้งถูกสร้างจากร่างอวตารมือสังหารของเจ้าตอนที่พยายามค้นหาว่ามีอะไรที่ขาดหายไป แผ่นจารึกเต๋าเหล่านั้นล้วนเป็นประสบการณ์ชีวิตของเจ้าเดินบนเส้นทางแห่งเต๋าที่แท้จริงคำว่าที่แท้จริงซึ่งอ้างในประโยคเป็นการกล่าวถึงตัวเองที่อยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ ความหมายของทั้งประโยคก็คือทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาก็เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริง จากนั้นจึงสามารถก้าวเดินบนวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่านิพพานข้าไม่มีชื่อหากข้าเป็นคนแรกในดินแดนฝืนชะตาปัตตภีที่บรรลุขั้นย่ำสวรรค์เช่นนั้นเจ้าก็เป็นคนที่สอง นอกจากเจ้าและข้าแล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดสามารถย่ำสวรรค์เพื่อมาถึงที่นี่ได้ นอกจากร่างอวตารของเจ้าเท่านั้น วังหลินก็คิด เขายังไม่ยอมปล่อยมือหลีมู่หวาน เจ้าเป็นคนสร้างเข็มทิศไร้ขอบเขต เจ้าเป็นคนผนึกจิตวิญญาณสมบัติไว้ข้างในใช่หรือไม่ ขั้นที่สี่ขั้นย่ำสวรรค์ถือเป็นขีดจำกัดของดินแดนฝืนชะตาปัตตภี แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลของดินแดนสี่แห่ง ยังมีบางคนที่บรรลุขั้นที่ห้าหรือขั้นที่หกไปอีก ก่อนข้าจะมาที่นี่ กระดานแผ่นนี้ก็มีอยู่แล้ว เล่นกันเถิดถึงตาเจ้าแล้ว วังหลินก็คิดและเผยรอยยิ้ม ก่อนที่เขาจะยกแขนขึ้นในมือเป็นลูกปัดสีขาว เขาถือแล้ววางลง เมื่อลูกปัดวางลง แผ่นกระดานก็เปลี่ยนไป หมากสีดำและขาวทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหวราวกับพยายามทำนายบางอย่าง พอหลีมู่หวานมองเข้าไป ก็ประสานกลายเป็นสองชิ้นเท่านั้น หนึ่งดำหนึ่งขาว หมากสีขาวคือฝั่งวังหลิน หมากสีดำคือฝั่งของชายชุดเทา เจ้าเข้าใจหรือไม่ ชายชุดเทาก็คิด ข้าเข้าใจ วังหลินก็ยิ้มและยืนขึ้นดึงหลีมู่หวาน เขาไม่ได้มองกลับไปที่คนทั้งสองหรือบนกระดาน แต่ก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับหลีมู่หวาน ทั้งสองหายไปจากที่นี่ หลังจากเขาหายไป หมากสีขาวบนกระดานค่อยๆกลายเป็นภาพลวงตา และในที่สุดก็หายไปราวกับมันติดตามวังหลินไปด้วย วังหลินจากไปพร้อมกับหลีมู่หวาน บนแผ่นดินเซียนดารา ไม่มีใครนอกจากกุยต้าที่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในดินแดนเทพบรรพกาล วังหลินนั่งลงอย่างสงบบนภูเขาแห่งหนึ่งในเผ่าโบราณ หลีมู่หวานก็นั่งอยู่ด้านหลัง เขามองนางอย่างอ่อนโยน เขาอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวัน เขาดูเหมือนกำลังรอคอยบางอย่าง หลีมู่หวานไม่รู้ว่าเป็นอะไร และนางก็ไม่ต้องการรู้ ตราบใดที่นางสามารถอยู่ข้างกายวังหลินได้ นางก็พอใจแล้ว ทว่าในใจนางยังรอคอยคำถามหนึ่ง แต่นางต้องการรอให้วังหลินตื่นขึ้นมาถึงจะถาม หลังจากผ่านไปอีกสามวัน พบค่ำของวันนี้ ขณะที่ท้องฟ้าสลัว วังหลินก็ลืมตาตื่น วินาทีนั้นชายผู้หนึ่งสวมชุดสีดำและมีเรือนผมสีดำ ปรากฏขึ้นด้านนอกแผ่นดินเซียนดารา ร่างกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารและทำลายล้าง เขายืนอยู่ด้านนอกแผ่นดินเซียนดารา สายตามองไปยังเผ่าโบราณ ที่ตรงนั้นเขาเห็นว่ามีคนกำลังมองมาที่เขา รูปร่างหน้าตาเขาเองก็เหมือนกับวังหลินไม่มีผิด หลังจากคิดชายชุดดำจึงพุ่งเข้ามาในแผ่นดินเซียนดารา เขาเปลี่ยนกายเป็นลำแสงทะลุสู่เผ่าโบราณ มุ่งหน้าไปยังภูเขาที่วังหลินอยู่ พอเขาเห็นหลีมู่หวาน สายตาจึงเปลี่ยนไป เจ้าไม่จำเป็นต้องมา วังหลินมองร่างอวตารนั้น ชายชุดดำก็คิดจากนั้นก็ยกแขนขึ้น ดึงผมออกมาหนึ่งเส้น พอเขาวางลง เส้นผมสีขาวก็พลิ้วไหวเปลี่ยนกลายเป็น สีขาวอย่างชัดเจนวินาทีที่เส้นผมสีขาวปรากฏด้านหลังวังหลิน ก็ยกแขนขวาขึ้นปรากฏเส้นผมสีขาวเช่นกัน ทว่าในจังหวะที่เส้นผมปรากฏมันค่อยๆหายไป ชายชุดดำมองหลีมู่หวานอีกครั้งเขาหลับตาลงพร้อมกับเปลี่ยนกายเป็นควันสีดำ ลบเลือนสติตัวเองเพื่อประสานเข้ากับร่างวังหลิน วังหลินก็ดูดซับควันสีดำนั้นร่างอวตารมือสังหารปรากฏขึ้นในร่างกายอีกครั้ง เขามองหลีมู่หวานจึงเข้าใจว่าทำไม ร่างอวตารมือสังหารถึงรบสำนึกของตัวเองและประสานเข้ากับเขาหลังจากได้รับอิสระสำหรับข้ามันคือห้าร้อยปีสำหรับเขามันคือวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมองที่ข้ามีอะไรหรือไม่ เจ้าได้เห็นเขาหรือไม่ ใครกันหลีมู่หวานตกใจ ไม่มีอะไร เราไปกันเถิดเจ้าไม่อยากเห็นวังผิงและภรรยาหรือ เราไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราแล้วเริ่มต้นชีวิตธรรมดากันเถิดไม่ไปบ่มเพาะหรอกหรือ การบ่มเพาะอยู่ในใจหลังจากค้นหาตัวเองทุกที่ก็เหมือนกันหมด วังหลินยิ้มและกอดหลีมู่หวานทั้งสองกลายเป็นแสงและหายไป วังหลินหลังจากเกมกระดานจบลงท่านพูดว่าเจ้าเข้าใจใช่หรือไม่ข้าไม่เข้าใจมันจริงๆมีอะไรต้องเข้าใจหรือ ทั้งสองค่อยๆทะยานออกไปและหายไป พวกเขาไม่เห็นว่าในจังหวะนั้นในมุมหนึ่งของเมืองศิลาดำห่างออกจากภูเขานี้ไม่ไกลนักสตรีชุดขาวได้หันหลังให้กับแสงไฟจากบ้านเรือนมากมายนางมองไปยังลำแสงหนึ่งที่กำลังทะยานไปไกลหยาดน้ำตาค่อยๆไหล ลืมมันไปเถิดลืมทุกสิ่งทุกอย่างมัจฉาในชีวิตที่แล้วก็เฝ้าดูวิหกจากไปทั้งที่ตัวเองอยู่ในน้ำเหมือนกัน สายตานางเริ่มพร่าเลือนมัจฉาในน้ำดูเหมือนกำลังร้องไห้แต่หยาดน้ำตาละลายไปกับน้ำ ดังนั้นวิหกจึงไม่อาจเห็นในชีวิตที่แล้วเราต่างเป็นวิหกและมัจฉาแต่ในชีวิตนี้เราไม่ใช่เสียงอ่อนโยนดังขึ้นด้านหลังหญิงสาวหญิงสาวร่างเบาบางก็สั่นเทานางหันกลับและเห็นร่างหนึ่งที่กำลังยิ้มให้โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ